สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มาเถอะเรามามารวมร้องเพลงกัน อนุบาลทั้งนั้นรวมสุขสันต์ทันที แล้วเราก็หันหน้ามาหากันอาส่งยิ้มให้กันแล้วก็สวัสดี เสร็จพลันเราก็หันกลับมา สนุกหนักหนา ยักเอวห้าที เอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้ามาเถอะเรามามารวมร้องเพลงกัน อนุบาลทั้งนั้นรวมสุขสันต์ทันที แล้วเราก็หันหน้ามาหากัน ส่งยิ้มให้กันแล้วก็สวัสดี เสร็จพลันเราก็หันกลับมา สนุกหนักหนา กระโดดสูงสูงห้าทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำ ความรักอยู่รอบรอบความรักอยู่ข้างใน สวัสดี ฉันรักเธอ สวัสดี ฉันก็รักเธอ ความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำ ความรักอยู่รอบรอบ ความรักอยู่ข้างใน สวัสดี ฉันรักเธอ สวัสดี ฉันก็รักเธอ ตบมือให้คนเก่งหน่อยค่ะ